โอเคนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น All Star นะครับก็แบบเสียงแบบวัยรุ่นนิดนึง โอเค ดูเลยครับ โอ้โห จะเล่นเกมจะถ่ายคลิปทีเดียวนี่แบบ เป็นเรื่องเลยครับ ดูดิ ไม่โหลดอะไรทั้งนั้นเลยนี่ไงมาละ เดี๋ยวผมไปสุ่มไอ้นี่ดีกว่าของโลกสอง ผมกำลังไปสักครู่ เชิบ โอ้โห เน็ตกู ผมไปโลกสองก่อนนะครับผม เดี๋ยว นะ โอเคผม หยุดก่อนดีกว่า โอเคครับผมก็แบบมันก็มาโลกสองนะครับ ก็เมื่อกี้เริ่มคลิปมาแบบเออๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจฮะ1 นาทีก็เสียเปล่าก่อนนะ ผมจะมาสอนวิธีการหา star pass นะครับ ก็คือสายฟรีนั่นแหละ นะ แค่คุณฟรีสายฟรีก็สบายนะครับ ไม่ต้องไปเติมทำไมหรอกครับ เยอะแยะ เสียของนะฮะเติมก็ได้ตัวไม่เติมก็ได้ตัว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเน็ตผมไม่โหลดสักครู่ เดี๋ยวผมมาใหม่ ก็ผมจะมาสอนวิธีการหา star pass นะครับผมก็คืออันเนี้ยครับ star pass เนี่ยครับ คนเขาก็เสียบเพชรเติมครับผมส่วนผมก็จะไปใส่ฟรีให้มึงดูนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาที่ตู้ฮะตู้สุ่ม แล้วก็ตู้แสนอะเนี่ย เห็นไหม เปิดเลยครับ รออะไรอะ ยังไงก็รู้ว่าเกลืออยู่แล้วตอนเริ่มมันไม่มีรอบเดียวได้นะฮะอยู่ที่ดวงฮะโอเค รอบแรกเกลือ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ รอบสอง เออจริงๆตัวนี้ผมไม่ต้องการนะก็เปิดเลยผมก็จะเอา star pass เฉยๆแล้วแหละครับ เสียงผมอาจจะแบบไม่ค่อยชัดนะ รอบสามครับ ปราบเขาให้โอเคเกลือฮะ ไม่น่าได้ฮะดูทรง โอเคครับโคตรเกลือฮะเพชรผมเหลืออยู่1,000กว่าครับ เพชรเขียวนะ รอบสี่ครับ ก็ยังเกลืออยู่ดีครับ เอ้ยของขึ้นมา โอเครอบสี่ก็เกลือฮะ รอบห้าครับ ดูทรงแล้วผมคงได้ยากครับ ดวงซวย โอเคครับเกลือ รอบหกครับ ไม่น่ารอดว่ะดูทรงไม่น่าได้ โคตรเกลือ โอเคยังไม่ได้ครับรอ แป๊บนึงนะ ผมอัพเวลให้ตัวก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ โอ้ท้อใจไปเลยไม่ หกรอบครับไม่ได้อะไรมาเลยครับ ที่มันจำเป็นนะแต่ของไร้สาระมาเพียบเลยนะ ชิบหาย นี่ฮะเอาตอนนี้มาทำไมไม่รู้เยอะแยะฮะเอาเหลือไว้สักสี่ตัวกัน แล้วก็ อะไรอีกวะ โอเคครับผมก็แบบเอามาเวลให้ตัวละครผมกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่นะครับ เพชรผมเหลือเฟือฮะ เหลือจริงๆเหลือจนผมไม่เหลือแล้วนะโอเค ก็ ประมาณนี้ โอ้โห ตัวมาเพียบเลยนะฮะอันจริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับเพียบเลย ก็แบบโอ้มันจะเยอะไปไหนวะ คือมันจะเกลือไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวผม แป๊บรอแป๊บนะเดี๋ยวผมผสมให้ใหม่ นานจัง โอเคครับมาเราต่อเลยนะครับเหลือ 4,800 เพชรแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้ครับเปิดไปก่อนไม่งั้นผมก็เกลือครับดูทรงแล้ว ไม่น่ารอดครับ เมื่อกี้เพชรอย่างเยอะฮะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 4,000 นะเกลือต่อฮะโอเค เปิดไปกี่รอบแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้ว รอบต่อไป ป๊าบเขาให้โอ้ก็ไม่ต้องการเลย โอเคผมกดข้ามเลยดีกว่ากดรัวๆให้มันข้ามไปเลยครับ โอ้โหเกลือจัด เกลืออะไรขนาดนี้วะเนี่ย แบบ เปิดตัวอื่นนี่อย่างง่ายนะครับเปิดนี่แบบผมหมดตูดเลยนะ ไม่รู้ว่าจบคลิปนี้จะได้ไหมฮะ ให้ผมเหลืออยู่ประมาณ 3,400 อะ โอ้โห เปิดมาเกือบ10 กว่ารอบแล้วนะเนี่ย คนรัวได้ไหมวะ โอ้โหเกลืออีกแล้วครับ โอ้ my god หมดตูดแล้วนะเฮ้ยใช่ละไม่6-7,000 เพชรมึงเอาสักกูไม่เหลือเลยโอ้โหผมไม่ต้องการเนอะโลไม่ต้องการตัวนี้โล เอาเฮ้ยไม่ต้องการ5 ดาวกูจะเอา6 ดาวเฮ้ย แม่กูจะเอา star pass เฮ้ยโอ้ no เข้าใจวะก็แบบเพชรผมอยู่ประมาณนี้หมดคือหมดฮะ โอเคยังไม่ได้เหมือนเดิมฮะ เหลืออยู่ประมาณ 1,600ฮะ 1,665 เพชรฮะ ไม่น่าได้วะดูทรงแล้ว ผมคงเกลือ เกลือโคตรเลย โหเหลือ700ฮะเมื่อกี้ผมกดไป2 รอบฮะมันบั๊กไงไม่รู้ เบาเต็มฮะโอเคสวย เกลือฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวผมหาเพชรเพิ่มก่อน โอเคมาเราไปหาเพชรเพิ่มก่อนนะโอ้ยกระตุกว่ะ ผมว่าผมปิดกันนะเดี๋ยวผมถึงนู่นค่อยถ่าย โอเคครับมาเรามาแลกเพชรเขียวกันนะครับ มีอยู่ 8,000 เพชรนะฮะได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลิกนะฮะโอเค แลกไปซะหมดเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องเหลือละเพราะว่าเกลือก็เกลือไปเถอะครับมันก็ รู้ชะตากรรมนะผมหมดไปเมื่อกี้ประมาณเท่าไหร่วะผมไปดูคลิปแล้ว โอเคประมาณ 6-7 พันเพชรนะครับยังไม่ได้ฮะตอนนี้ผมแลกอีกสักประมาณ 5,000 เพชรเนี่ยแลกให้หมดเลยอ่ะแลกไอ้เพชรสีฟ้าผมแลกให้หมดเลยอ่ะ ถ้าไม่ได้อีกก็เลิกครับโอเคนะแล้วก็ผมก็จะให้ดูคนดูคลิปแล้วก็อย่าไปสุ่มตามนะครับถ้าผมไม่ได้จริงๆก็อย่าไปสุ่มตาม มา โอ้โหกดเร็วเกินไปฮะเครื่องรับไม่ทันโอ้เจริญพร โอเคหมดครับ 4,857 เพชรฮะ ก็ประมาณนี้ งั้น let's go มาครับ ขอดูกัน นารูโตะตอนโต กูจะไปเอาเพชรมาจากไหน ทันไหมน่ะ ค่อยมาส่งนะช่างมันเลยเวลายังเหลืออยู่โอเค งั้นเริ่มต่อเลยนะครับ ป้าบเขาให้ เกลือชัวร์ 100% ลองเลยการันตีแห่งความเกลือ นั่นแหละครับตามนั้น เหลือ 4,400 นะครับผมอันนี้เสร็จก็ผมก็ได้จะหมดไปประมาณ 13,000 ประมาณ 13,000 14,000 ประมาณนั้นครับโอ้โหมันจะเกลืออะไรครับ 13,000 13,000 เพชรประมาณนั้นแหละตีไปก่อน เกลือโคตรเลยนะอย่าบอกมันหลอกนะครับผมก็เสียฟรีนะครับอย่างเงี้ย อ๋อไม่ได้ครับ 5,000 3,500นะครับตรงนี้ 5,000 กว่าผิดได้ไงวะเนี่ย โอ้โหเกลือฮะจังหวะนี้ โอ้ my god มันจะเกลืออะไรขนาดนั้นครับเนี่ยแกล้งกูปะเนี่ยเกม หรือว่ามึง หรือว่าวันหลอกมันยังไม่หมดหรอ มันโกหกของชาติยังไม่หมดหรอหรือไง มันไม่ได้เลย เนี่ยครับเพชรผมก็เหลืออยู่ประมาณ เนี้ย ฮัลโหลเครื่องกูเป็นไรเฮ้ยเอาเฮ้ย เจริญครับแป๊บนึงฮะ โอเคมาต่อเพชรผมเหลืออยู่ประมาณ 2,100 ฮะหมดคือหมดนะฮะ ป้าบเขาให้ ผมเมนตรงนี้ เกลือจัดเลย โอเคฮะเกลือ คือแบบ เปอร์เซ็นต์การันตีมันก็แบบโอ้โหน้อยเกินบางทีทำไมผมเปิดตัวอื่นแล้วได้ตลอดเลยวะ แป๊บนึงนะผมอัพตัวแป๊บเต็มอีกแล้วโอ้โห นี่นะครับผมแบบ เสียของมากดู ตัวอย่างเยอะเอามาทำไมก็ไม่รู้เอาจริง โคตรเยอะเลยถ้าเทรดได้เทรดได้ชาวบ้านเขาไปนานแล้ว อ๋อดูนะไม่ไหวเลยโอเคครับงั้นก็ต่อเลยแล้วกันนะฮะ ผมก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 1,700 ฮะก็ถ้ายังเปิด2รอบก็ เหลือเพจผมก็ไปเปิดคลาสสุดดีกว่านะฮะไม่เสียของกับของไร้ประโยชน์แล้วนะฮะ กูไม่เอาตัวห้าแล้วโอ้โหอย่าร้องไห้วะเนี่ยดูมันให้ผมนะครับโคตรเกลือครับดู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 ถ้าได้กูอาจจะ ถ้าได้ก็กูกำลังจะพูดถ้าได้กูให้ตบไอ้แม่วะ โอเคผมได้แล้วครับ star pass ถ่ายรูปแป๊บ กับกันหมดไป กี่เพชรไม่รู้แต่ที่รู้ๆเกลือมาก โอเคครับผมได้แล้วนะแล้วก็ไงต่อวะ ใช้ไงต่อใช้ไม่เป็น อ้าว ใช้ไงวะ เออใช้ไงวะ นี่ ใช้ อ้าว อ้าว อาจจะเอาเฮ้ย you have less content to เอาอะไรวะกูเสียตั้งนานอย่าบอกใช้ไม่ได้นะ อย่านะมึงอย่านะ What hell อะไรวะเนี่ย คืออะไร อย่าบอกกูเสียเฟซฟรีนะ เอา ผมใช้ไม่เป็นนะครับทุกคน ใช้ไงอ่ะ อ่ะจบ โอเคครับจบคลิปแบบงงๆนะครับ ก็ผมไม่แนะนำไปสุ่มนะครับถ้าใช้ไม่เป็นจริงๆผมก็อย่างเช่นผมครับเสียไปประมาณ หมื่นเท่าไหร่วะ เสียไปเยอะมากครับแล้วผมก็ได้แบบเกลือมาเพียบเลยนะก็ ไม่แนะนำครับถ้าไม่มีเพชรพร้อมนะอย่าไปสุ่มแล้วก็ ทำอะไรได้ก็ไม่รู้ เอาจริงนะผมไม่รู้จริงๆ แล้วมันก็ใช้ไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้อยู่นั่นโอเค ฮะจบคลิปนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย